นะครับ
ตังชัสสะ
โอ้โหวันนี้คึกคักจริงๆวันนี้คึกคักจริงๆวันนี้
บูชาอัมหากังทีฆรัตตัง หิตายะ
นี่ครับพี่น้อง
สุขายะสังฆ
หลายเนาะ ก็มี
เอวัง
ร้านขายอาหารครับ โอ้โห ลอยกระทงนี่ครับ ด้วยเหล่านางฟ้าเป็นเหล่านางฟ้าฝรั่งครับนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยมาแต่งชุดไทยนะครับเนื่องในวันลอยกระทงครับสวยสวยนะครับ เป็นสาวฝรั่งแต่งชุดไทยครับ ราคาก็ห้าสิบบาทหนึ่งกล่อง ครับมากินขนมบาบินนะครับ โอ้โหทุกคน เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลวันนี้นะครับ
ช่วงนี้เปิดโอกาสให้ญาติโยมถวายสังฆทาน คือถวายไว้กับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ เพราะนั้นสังฆทานจึงมีอานิสงส์มากการถวายสังฆทาน นะ การให้ ถวายสิ่งของให้กับสงฆ์ถือว่ามีอานิสงส์ ขอให้บุญกุศลนั้น จงปฏิพรย้อนกลับให้กับญาติโยมที่มาทำบุญอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นิราศร้างจากทุกโศกโรคภัย
วันนี้ก็ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับทุกคนนี่ครับก็มา
ทั้งหลายประกอบ กิจประการใดก็ขอให้สำเร็จ
ลอยกระทงครับ
สำเร็จ
นี
สำลิดผ่ล
เป็นบ่อน้ำจำลองเนาะเป็นบ่อน้ำจำลองครับ นี่ครับ วันนี้คึกคักจริงๆอยู่ที่วัดอรุณนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ
ลำดับต่อไป
มาเที่ยว งานลอยกระทงนะครับ
ซึ่งทางด้านหน้าวัดก็ยังเนืองแน่นไปด้วยผู้คนตอนนี้
นี่ครับ เป็นบ่อน้ำครับแล้วก็มีกระทงครับทุกคน
ตอนนี้ก็มี อาจารย์พระมหาธนเทพปัญญาวชิโร
นี่ครับ เป็นกระทง
อาจารย์
นำมาลอยเนาะ
พระปริยัติธรรมแผนกธรรมประจำวัดอรุณราชวราราม จะมาให้พรแก่ญาติโยม
โอ้โหคึกคักจริงๆวันนี้
ที่
คึกคักจริงๆ
มา ทำบุญถวายสังฆทาน
เดี๋ยวคลิปนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาอัปเดตเดินนี้โอ้โหนี่ครับ
ญาติโยมบางส่วนก็บูชาเอากระทงไปลอย เป็นประทีป
โอ้โหนี่พี่น้อง
ที่พึ่งเทียนเทียนหอม โยมก็
งามเด
บูชาตามกำลังศรัทธา
้ เนาะ นี่ครับงามเด้งามเด้นี่เป็นสาวญี่ปุ่นครับนี
เสร็จแล้วก็นำไปจุด่
นี่ครับ
ลอย
โอ้โห ขอกราบทักทายสบายดีเด้
ที่สระน้ำ ด้านหน้าวัด
อสวัสดีนะครับเอฟซีเด้อ
ซึ่งทางวัดได้จัดสระน้ำ
คลิปนี้จะพาทุกคนมาชม
ให้ญาติโยมได้ลอยกัน
ภาพบรรยากาศเด้อเนื่องในวันลอยกระทงอยู่ที่วัดอรุณนะครับนี
มีคาถา คำอธิษฐานวันลอยกระทง
่ โอ้โห
ตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วก็
เป็นสาวญี่ปุ่นครับสวยสวยครับนี่ครับพี่น้อง
ว่า มะยังมุทุนา
ด้านนี้คนก็โอ้โหด้านนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ
ปะทีเปนะ
นี่ครับพี่น้อง
อสุขายะธรรมอายะนะทิยา
หลายหลายครับ
ปุริเน
คึกคักจริงๆคึกคักจริงๆวันลอยกระทงของไทย
จิตังมุนิโน มาทะวะลัญชัง อภิภู
นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นก็เป็นบ่าวฝรั่งครับนะครับ โอ้โหวันนี้คึกคักจริงๆวันนี้คึกคักจริงๆวันนี้ นี่ครับพี่น้อง หลายเนาะ ก็มี ร้านขายอาหารครับ โอ้โห ลอยกระทงนี่ครับ ป๊าด นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาซื้อพวกน้ำมะพร้าวมาซื้อของกินครับ นี่พี่น้องหลายหลาย มีพวกขนมไอศครีมครับ นี่และนี่ก็ชุดไทยครับ โอ้โหวันนี้วัดอรุณแทบแตกวันนี้นี่ครับ นี่ด้านนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่านางฟ้าเป็นเหล่านางฟ้าฝรั่งครับนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยมาแต่งชุดไทยนะครับเนื่องในวันลอยกระทงครับสวยสวยนะครับ เป็นสาวฝรั่งแต่งชุดไทยครับ โอ้โหทุกคนครับ คึกคักจริงๆครับนี่ครับ ด้านท่าเรือก็กำลังเข้ามาครับครับด้านท่าเรือก็กำลังเข้ามา ด้านนี้ก็เต็มเต็มครับด้านนี้เต็มเต็มนี่ครับ โอ้ยเนาะ เห็นแล้วก็ชื่นใจชื่นใจนะครับนี่สวยสวยครับ นักท่องเที่ยว เป็นสาวฝรั่งครับมาแต่งชุดไทยครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปที่พระปรางเนาะ แล้วค่อยออกมาเที่ยวชมด้านนอก คลิปก่อนก็ได้พาไปเที่ยวที่วัดโพคนก็หลายครับ วัดอรุณคนก็หลายครับ แต่คืนนี้ก็ จะมีโขนคืนนี้ก็จะมีการแสดงโขนอยู่ที่ เวทีกลางครับแต่บอนัสคงไม่อยู่นะ ในช่วงค่ำจะไม่อยู่ช่วงค่ำจะไปที่ไอคอนสยามครับ ช่วงค่ำจะไปที่ไอคอนสยามช่วงค่ำ วันนี้ก็ฟ้ามา <laughs> ฟ้ามาเก็บภาพบรรยากาศเธอ เอฟ ซี ชมนะครับปะ เราเข้าไป ด้านในกันนะครับสาวฝรั่ง
ก็ไม่ได้เกี่ยงเรากินแพงกว่านี้เราก็กิน
นี่ครับงามงามนะ ชุดไทยใครใส่ก็สวยจริงๆครับชุดไทย นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งมาแต่งชุดไทย วันนี้เต็มไปด้วยสาวฝรั่งแต่งชุดไทยวันนี้แปลกมากเนาะก็ไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่สาวฝรั่งมาแต่งชุดไทยส่วนมากก็เป็นสาวหมวยนะครับสาวจีนญี่ปุ่นนี่ด้านนี้ก็สาวจีนสาวญี่ปุ่นนี่ครับสาวหมวย ที่เราคุ้นเคยงามงามครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ครับนี่ปะเราเข้าไปด้านในกัน คลิปนี้ก็จะไม่ยาวคลิปนี้ก็จะไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมง นี่ครับ มาแล้วก็มาถ่ายรูปครับทุกคนครับโอ้โหนี่ครับ นี่นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งครับ มาเที่ยวเมืองไทย วันลอยกระทงแล้วก็มาแต่งชุดไทยครับ นี่ โอ้โห ด้านนอกก็กำลังเข้ามาครับ เดี๋ยวเราขึ้นมุมนี้เนาะขึ้นมุมนี้ก่อน
แต่สมัยสุโขทัย
ตอนถ่ายคลิปนี้เป็นตอนเที่ยงครับตอนนี้เป็นตอนเที่ยงตรง ถ้าค่ำกว่านี้ก็คงจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ นี่พี่น้องป้านี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหนี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลนี่ครับตาพูดกับบ่าวฝรั่งนะครับ
ก็
โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆที่ฟังเสียงเว้านี่เนาะแทบจะไม่มีคนไทยนอกจากที่ช่างภาพนะครับ นี่ครับมาเป็นคู่ครับ บ่าวฝรั่งก็ล้อหล่อ
อ๋อ
แต่คนถ่ายคลิปก็ ยังไม่แต่งชุดไทยเด้อ นี่ครับสาวฝรั่งครับ
ไม่ทุกข์นะ เพราะ สมเด็จพระนางเจ้าด้วยนั้น สวัสดิ์ คือคือสลับอะไรนะ
นี่ทุกคน
แล้วก็ใส่ชุดดำนะเพื่อเป็นการจะลึกถึงพระองค์ท่าน
ตอนนี้ก็ชุดไทยครับนี่ครับเต็มเต็มครับ โอ้ยเนาะ
อุทิศถวายเป็นพระกุศลพระองค์ท่านด้วยนะ
วันนี้บ่าวนัดคนถ่ายคลิปก็
นี่ถือว่าเป็นการ เข้าสู่ของ
จะยังไม่แต่งนะครับ เอาไว้
ดังนั้นเมื่อมาแล้วก็
หลังจากวันลอยกระทงเนาะ เพราะว่าวันนี้
เดินเที่ยวให้ทั่วนะ
ต้องรีบไปหลายที่ครับวันนี้ต้องไปแถวไอคอนสยามด้วยวันนี้
โดยเฉพาะ ทางด้านหลวงก็คือพระปรางนั่นแหละนะพระโคด้า
นี่ครับ บ่าวฝรั่งครับ
นะก็เป็นที่ ตื่นตาตื่นใจของชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็แต่งชุดไทย
โอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นใจชื่นใจ ชุดไทยนี้ ยังร้อนแรงนะครับ
ถ่ายรูปนะมาทุกวัน
ก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะ
ชุดไทยก็หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะครับนี่ครับ
ท่านมาที่มาในวันนี้นะมาร่วมด้วยช่วยกันในการ
ไป
ลด
เราไปมุมต่อไป
ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมวัน
เราไปมุมต่อไปครับ
ลอยกระทงนะถือว่าเป็นปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวแหละนะเดือนสิบสองเนี่ย ที่เดือนสิบสองขอเชิญเจริญพรทุกคนเลยนะช่วงประมาณเริ่มแต่ทุ่มเป็นต้นไปแหละช่วงนี้ก็ชมอะไรต่างๆก่อนนะไปดูไปเที่ยวก่อนอ่าช่วงนี้ มีตังค์ต้องมาช่วยแล้วนะ มาช่วยกันมาทุกงานเลยงานอะไรมีการกุศลมาร่วมด้วย
นี่ผู้สาว <laughs> งามดีครับนี่ครับ
ช่วยกันนะ ท่านใดที่อยากจะ
โอ้โหทุกคนน
มาสนับสี่นุนก็ขอเชิญเจริญพรได้เลยในตรงนี้นะที่บริเวณใต้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์แห่งนี้นะก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัดด้วย
ครับ ไปเราขึ้น ด้านนี้ก่อน
ท่านใดที่มาแล้ว
นี่ครับ สวยงามดังนางฟ้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ
มาร่วมทำบุญในนี้ก่อนนะ ทานนะ
แต่งชุดไทยแล้วทั้งสวยทั้งหล่อ
คิดให้โดยเฉพาะวันนี้ถือว่าเป็น
เป็นนางฟ้าเป็นเทพธิดาเทพบุตรนะครับนี่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงแล้วก็อย่า
อือหือ
มาเดิน
นี่บ่าวฝรั่งก็มาแต่งชุดไทยครับ <laughs> นี่ครับ
เที่ยวไปทั่วเลย อากาศก็เป็นใจด้วยวันนี้ ไม่ร้อนนะ
แต่ถ้าจะ ถ่ายรูปแบบสวยๆก็ต้องจ้างช่างภาพเด้อที่มีหมายเลขอยู่ในหลังเสื้อนะครับ รู้มุมถ่ายนะครับ ราคาก็แล้วแต่จะคุยกันเนาะน่าจะคิดเป็นชั่วโมง คิดเป็นรายชั่วโมงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ในช่วงเที่ยง ในช่วงเที่ยงครับแบบนี้นี่ครับนี่เป็นสาวญี่ปุ่น โอ้ยนะพี่น้องนี่ครับงามงามครับ โอ้นี่ครับ นี่ สองสาวนี้เป็นสาวญี่ปุ่นครับสองสาว โอ้โห นี่ครับ ตรงหน้าก็คล้ายสาวญี่ปุ่นนะครับขาวๆเนาะคล้ายสาวญี่ปุ่น คาวาอิคาวาอิ ต้องชมว่า คาวาอิคาวาอินี่ครับนี่พี่น้องนี่ครับนี่เป็นสาวญี่ปุ่น แน่นอนแน่นอนนี่ครับ คาวาอิคาวาอิ แปลว่า น่ารักมากครับคาวาอิ นี่ครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับพี่น้องโอ้ยเนาะ บ่าวนัทมีความสุขจริงๆ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ขอเชิญอีกครั้งขอเชิญครับขอเชิญให้มาที่ วัดอรุณครับ มาเบิ่ง ความงามครับทั้ง พระปรางก็งดงามครับ นำถ้วยชามเบญจรงค์หอยมาตกแต่งครับตามด้านข้างก็จะมีเอ่อ ยักษ์เนาะ เป็นยักษ์แบกพระปรางครับ แล้วก็มีเหล่านางฟ้าเหล่า เทพพระบุตรเทพธิดาครับ มาเที่ยวมาแต่งชุดไทยครับ นี่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ครับเห็นแล้วก็มีความสุขเห็นแล้วก็มีความสุขครับ เราเดินไปมุมต่อไปเนาะ นี่ครับกำลังขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่ วันนี้ดูหน้าตาแล้วส่วนมากเป็นสาวญี่ปุ่นเท่าที่ดูหน้าตานี่ครับ ดูหน้าตาแล้วส่วนมากจะเป็นสาวญี่ปุ่นนะครับก็คาวาอิคาวาอินะครับ นี่ครับสองสาวนั้นก็ใช่ครับเป็นสาวญี่ปุ่น ไป มุมที่สามครับไปแจที่สาม นี่ วันนี้เต็มไปด้วยสาวญี่ปุ่นเนาะวันนี้ คนถ่ายคลิปก็ชอบเหมือนกันนะครับชอบสาวจีนสาวญี่ปุ่นสาวเกาหลี <laughs> ก็ชอบเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ทุกคนทุกคนนี่ครับ นี่แต่งชุดอะไรเอ่ยนี่ครับเป็นสาวญี่ปุ่นเนาะนี่ครับ มาแต่งชุดไทยครับโอ้โห นี่สวยสวยครับทุกคนนะครับมาแต่งชุดเอ่อ จะว่าชุด อะไรเอ่ย ก็คล้ายชุดเกาหลีเนาะ คล้ายชุดเกาหลีครับหรือว่าชุด แต่ดูแล้วก็ไม่ใช่เกาหลี ชุดแบบนี้ต้องเป็นชุดญี่ปุ่นครับนี่พี่น้องนี่ครับสวยสวยครับนี่ครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดญี่ปุ่นเนาะนี่ครับ มากับคุณแม่ครับ ไป เราไปมุมต่อไปครับทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับนี่ครับพี่น้อง เป็นสาวมุสลิมมาแต่งชุดไทยครับนี่ครับ นี่สาว เป็นสาวมุสลิมเนาะ คนถ่ายคลิปก็ยังไม่แต่งนะครับ <laughs> โอ้ มุมนี้ก็หลายครับพี่น้องนี่ครับว้านี่ครับมุมนี้ก็หลายครับมาเราขึ้นมามุมนี้ก่อน ตอนเที่ยงนะมันร้อนตอนนี้มันร้อน นี่ครับมาเป็นครอบครัวครับมาเป็นครอบครัวครับทุกคนครับ โอ้โหนี่ครับมาเป็นครอบครัวครับ นี่ครับ <laughs> น่ารักจริงๆ ป๊าด ด้านล่างเป็นทัวร์ฝรั่งพี่น้องนะครับป๊าดนี่ครับด้านล่างเป็นทัวร์ฝรั่งครับนี่ครับ โอ้โห มาเที่ยวเมืองไทยนะครับมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงลอยกระทงนะครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งก็ล้อหล่อเนาะ ครับ ของพวงมาลัย โอ้โห สุดยอดจริงๆนี้แค่ตอนเที่ยงนะครับนี้แค่ตอนเที่ยง ถ้าค่ำกว่านี้จะขนาดไหน แต่คนถ่ายคลิปจะไม่อยู่ค่ำเด้อจะไปไอคอนสยามในช่วงค่ำๆจะไปไอคอนสยามครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวของไทยครับ นี่ครับ
อาจารย์เจ้าที่ก็
โอ้โห
เราพูด
ไปเดี๋ยวออกไปชมด้านนอกเนาะคลิปนี้ก็
ไม่ก็เปลี่ยน ไม่ทำเป็นการ
ตั้งใจจะมาดูบรรยากาศนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้พามาดูชุดไทย ตั้งใจจะพามาเที่ยวงานลอยกระทงเนาะว่าที่นี่จะคึกคักแค่ไหนนะครับแต่มาแล้วก็โอ้ย เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ นี่ครับ ไปเราออกไปกันดีกว่าครับ วันนี้ฝรั่งเยอะจริงๆวันนี้ ทั้งบ่าวฝรั่งทั้งสาวฝรั่ง นี่ครับ ด้านซ้ายมือนี้คิดว่าน่าจะเป็นสาวญี่ปุ่นนี่ครับซ้ายมือครับกำลังกินข้าวครับ นี่ด้านนี้ก็ใช่ครับนี่ครับพี่น้องเป็นสาวญี่ปุ่นนี่ครับ สวยสวยครับมารอถ่ายรูปกับป้ายวัดอรุณนะครับนี่ครับ เป็นสาวเป็นสาวญี่ปุ่น บางคนก็มาหากินข้าวครับ เสร็จแล้วก็จะไปที่ไอคอนสยามไปต่อนะครับนี่ครับด้านนี้เป็นท่าเรือครับ ท่าเรือธงฟ้าก็สี่สิบบาทนะครับไปถึงสาทรเอเชียทีคครับด้านนี้นี่ครับ นี่ครับป๊าดวันนี้คึกคักจริงๆครับทุกคนนะครับ มีร้านขนมบ้าบินนะครับ ขนมบ้าบินโอ้โห นี่ ราคาก็ห้าสิบบาทหนึ่งกล่อง ครับมากินขนมบ้าบินนะครับ โอ้โหทุกคน เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลวันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวแห่มาเที่ยว ที่วัดอรุณวันลอยกระทงนะครับ โอเคเนาะ บอนัสจะไม่ขออยู่นานเด้อเพราะว่าต้องไปหลายที่คลิปนี้ก็แค่พามาชมบรรยากาศเนาะ นี่ ไอศกรีมทุเรียนครับ น้ำมะพร้าวครับ โอเคเนาะต่อไปต้องขอตัวกลับบ้านนะครับทุกคน ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อขอให้มีความสุข เนื่องในวันลอยกระทงครับ
โทษ
วันนี้ วันเพ็ญเดือนสิบสอง
แวดล้อมด้วยนะเราจะทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่าถ้าเราทำลายธรรมชาติก็ทำลายเราเหมือนกันนะ
ครับ นี่สาวญี่ปุ่น
น้ำ ฝนตกเยอะๆน้ำท่วมแล้วก็อยู่ลำบากนะเพราะฉะนั้นก็มาขอขมาโทษนะปีหนึ่งแล้วก็มาขอขมาครั้งหนึ่ง
ด้านนี้ก็เป็น
นะโดยโบราณนี่เขาบอกว่าเวลาจะลอยกระทงเนี่ยให้ตัดเล็บตัดขนลงใน
สระน้ำจำลองครับนี่ครับ เป็นสระน้ำจำลอง
กระทงนะแล้วลอยไปกับสายน้ำตั้งอธิษฐานอุทิศเคราะห์หายากไร้
มาลอยกระทงครับนี่สาวฝรั่ง
อะไรต่างๆหมดไปกับ
รักมรดกไทย
ไป ไปกับสายน้ำเลยนะให้ให้ไหลไปกับสายน้ำเลยหมดทุกข์หหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอะไรต่างๆเนี่ยเออ
ครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นรูปชุดไทย
แล้วก็อีสานของพวกเราเจริญนะ เขาก็มาร่วมให้มาด้วยนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นประเพณีอันเก่าแก่นะเรา
ชุดไทย พระราชนิยมเนาะนี่ครับก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อนุชนคนรุ่นหลังเนี่ยก็ต้องอนุรักษ์รักษาไว้นะ
เจ็ดแปด ก็ม
อย่าให้สูญหายไปนะ
ีอยู่แปดชุดเริ่มตั้งแต่
ก็คงมีประเทศไทยประเทศเดียวนี่แหละนะอาจจะมีประเทศ
หนึ่ง ชุดไทยเรือนต้นครับนี
อาเซียนของเราบ้างเช่น สป่ปลาวหรือ
ชุดไทย
เมียนมาอะไรพวกนี้นะ
จิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์
กัมพูชาอะไรเนี่ยนะจะมีบ้างนะแต่โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น
บรมพิมาน
แม่ต้นแบบนะ
ต่อมาก็จักร
มาตั้งแต่สมัยสุโขีทัยนะเพราะฉะนั้นเราก็
ครับ แล้วก็ ดุสิตครับ
รักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้
ต่อมาก็
ให้ชั่วลูกชั่วหลานนะ
ศิวาลัย แล้วก็
ให้ อย่าได้สูญหายไปนะ
จักรพรรดิ นี่
และอาศัยพวกเรานี่แหละ
ชุดไทย
มีความรู้นะ
แปดชุดครับ โอ้โห
รักษาความดีของเกลือรักษาความเค็มนี่แหละนะอันความงามความดีจะมีใคร
ก็สวยงามไปคนละแบบเนาะนี่ครับ
อันความกรุณาปราณีอย่ามีใครบังคับก็หาไม่ เหมือนสายฝนชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ละลายสู่แดนดินนะ
เนาะคนเต
ขอเชิญเจริญพรทุก็ท่านทุกคนเลย
มครับทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
นะมาถึงแล้วก็มาแวะที่นี่ก่อนนะคุณอะไรภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะมาทำบุญก่อนนะก่อนที่เราจะแวะไปชมไป
นี่ครับ มาถึงแล้วก็ มาลอยกระทงนะครับ โอเคเนาะ วันนี้
ที่อื่นต่อนะ
ต้องขอขอบคุณนะครับบ่าวนัทคงจะไม่อยู่ถึงค่ำเด้อเพราะว่า
มาที่ขอบคุณนี้ก่อนเลยนะไปไหว้พระที่ พระหารแล้วก็ที่พระอุโบสถ
ต้องฟ้าวไปต้องฟ้าวไปที่ไอคอนสยามครับ
แล้วก็ด้านโบสถ์น้อยด้านหน้าที่เป็นสมเด็จพระตากสินมหาราช
ที่ว่าที่ไอคอนสยามจะเต็มไปด้วยสาวหมวย <laughs> โอ้ยต่อ <laughs> คนมันสอบนะคนมันสอบ <laughs> บ่าวนัทยังไม่แต่งชุดไทยนะครับ อย่าเพิ่งทวงเด้ออย่าเพิ่งทวงอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งงอนกันเด้อ <laughs> สัญญาแล้วต้องแต่งครับ เอาไว้หลังวันลอยกระทงเนาะค่อยแต่งกันนะครับ เป็นร้านค้านะครับ นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ โอเคเนาะต่อไปต้องขอตัว เอ่อ กลับห้องก่อนแล้วไป ตัดต่อคลิปครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะไปไอคอนสยามนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้ ขอตัวล่องเรือก่อนนะครับ บ๊ายบาย